ซิโนไทยเนี่ยจริงอยู่เราด้วยความที่คุณภาพของเราด้วยความที่ใหญ่ของเราเป็นพี่ใหญ่เนี่ย
อืม
ค่ะ
มันก็อาจจะไม่กระทบกระเทือนบ้างในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับเรายังมีbacklog
ค่ะ อืม
ที่มั่นคงอยู่ไปได้ 3-4 ปี
ค่ะ
แต่เราก็ต้องมาดูในอนาคตนะครับว่ามันจะเกิดอะไร
ค่ะ
สิ่งที่เราคิดก็คือเราทำยังไงล่ะเราทำแต่ก่อสร้างเนี่ยทุกปีเราต้องหา new order มาให้ไม่น้อยกว่า
อืม
revenue ที่เรารับรู้ในแต่ละปีเราถึงจะอยู่ได้นะครับรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ครับ ก็เลยคิดกันถึงเรื่องทำยังไงวันนี้เราคิดกันถึงเรื่องซิโนไทยเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ทำยังไงให้ซิโนไทยเนี่ยมันยั่งยื
ค่ะ
อืม
นนะครับเติบโตไปอย่างยั่งยืน
ค่ะ
โจทย์ของเราเนี่ยเราก็คิดคำตอบออกมาว่าธุรกิจก่อสร้างอย่างเดียวเนี่ย มันไม่เสถียรพอ
ไม่เพียงพอ
อืม
นะครับ
มาจิ้นก็น้อยใช่ไหมคะ
ทำยังไงที่เราจะ มีรายได้ประจำ
ค่ะ
ค่ะอืม
สม่ำเสมอในอนาคตได้นะครับก็เป็นแนวคิดเลยครับว่าเราอยากจะหาจริงๆคำตอบสุดท้ายก็คือเราอยากจะหา recurring income ในอนาคตเพื่อ secure บริษัทเราให้มีความเติบโตอย่างยั่งยืนครับ
อืม ค่ะ